ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด เริ่มต้นรายการกันด้วยในช่วงของ iDeaiDo ค่ะ วันนี้นะคะ มีของสองสิ่งนำมาอัปเดตซึ่งเป็นของเก๋ๆน่ารักน่ารักเหมาะกับพวกเราชาว
ครับ อืม
iTeen ค่ะชิ้นแรกนี้นะคะ
ครับผม
เรียกว่าตุ๊กตาเลียนแบบเสียงพูด เจ้าหนูแฮมสเตอร์ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันธรรมดาเป็นเวอร์ชันแบบแรปเปอร์ค่ะ
ครับผม
ว้าวยังไงยังไงยังไง
เราอาจจะรู้จักเจ้าแมว
Cat
Tomcat ใช่ไหมเวลาเราพูด
เออ cat
อืมอืม
พูดอะไรมันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงแมวแบบพูดตามเรา
เออเออ
ครับ
แต่แฮมสเตอร์ตัวนี้เนี่ยเลียนจับเสียงที่ได้ยิน แต่เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันแรป
เฮ้ย
ยังไงอ่ะถามอยากเห็นอ่ะ
อ่ามันเก๋ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองพูดคำว่าแบบ iTeen อย่างนี้นะ ลองดูนะ iTeen
แรปเปอร์
เอาไอ้ไอ้ไอ้
เออ
โอ้โห
เพื่อไม่ให้เป็นการเหนื่อยออฟไว้นะตุ๊กตาเจ้าหนูแฮมสเตอร์เลียนแบบเสียงนี้นะคะ
เออ ครับ
มีสามสีค่ะก็คือเป็นตัวสีน้ำตาลใส่เสื้อสีแดง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวสีน้ำตาลแบบนี้ใส่เสื้อสีฟ้า
อ่าฮะ
อืม
หรือว่าเป็นตัวสีเทาแต่ว่าเป็นเสื้อสีส้ม
ครับ
ก็ไปเลือกได้ตามใจชอบ
อ๋อ
ชอบสีไหนก็เลือกซื้อสีนั้นก็แล้วกันค่ะ ชิ้นที่สองเนี่ยเรียกว่าถ่านพลังงานน้ำค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อถ่านเนี่ยเราก็จะแบบว่าแกะเสร็จปุ๊บใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้เลยแต่อันนี้เนี่ยต้องให้เรา
อืม ครับ
ดี ไอ วาย นิดนึง
อืม
ก็คือพอแกะถ่านออกมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นสลิงเล็กๆอันนี้
อ่าฮะ
ครับ
ให้เอาสลิงนี้ไปดูดน้ำก่อนจูดใส่เข้าไปใน
น้ำเปล่าธรรมดาเหรอ
ใช่แล้วแล้วเราจะเอาน้ำอันนั้นเนี่ยมาเป็นพลังงานของถ่านอันนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ดูดน้ำเอาน้ำใส่ไป ตัวนี้จะไม่มีพลังงาน
แปลว่าเราไม่ต้องไปซื้อถ่านใหม่ก็
อ้าว ครับ
ใช่
แค่ใช้น้ำตลอดเว
ถูกต้องโดยการอัดสลิงเข้าไปปุ๊บประมาณ ศูนย์จุดหก มิลลิลิตร
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รอประมาณ สิบ วินาที
อืม
มันก็จะพร้อมที่จะใช้ถ่านอันนี้เป็นพลังงานน้ำได้เลยค่ะ
ครับ นั่นหมายความว่าถ้าทานหมดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาน้ำเติมเข้าไปใส่อีกแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็รอสักสิบวินาทีให้มันแบบรอเออ
เฮ้ยประหยัดเนาะ
อันนี้เขาเหมือนกับว่าเป็นการลดโลก
อืม
เออ
ร้อนเป็น
ครับ
ใช่ดีเนาะ
Clean Energy เป็นถ่านที่ใช้พลังงานน้ำจริงๆ
ครับ
โดยที่เราทำเอง
พูดถึงของของพี่บีมที่นำมาอัปเดตเลิศเลอแล้วนะคะอุ้มเองก็เลยไม่ยอมน้อยหน้าค่ะผู้ชมขาด้านหลังของเราทั้งสามคนนะคะเป็นสิ่งของที่มาจากโครงการเซมของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะตอนนี้นะคะโครงการเซมเนี่ยเข้าสู่เจนที่สี่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเซมเนี่ยนะคะเขาจะเป็นโครงการการตลาดสร้างธุรกิจค่ะเสมือนว่าให้น้องๆเนี่ยได้เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่แล้วก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ
อ๋อ
อืม
กันเลยทีเดียว
ว้าว
ซึ่งเจนสี่นะคะที่เห็นโชว์ด้านหลังพวกเรานะคะก็ได้ไอเดียมาจากการต่อยอดธุรกิจชุมชน
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้สิ่งของเหล่านั้นให้มันเป็นประโยชน์ใครที่สนใจหรือว่าชอบนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่
อืม
Instagram นะคะก็คือ sem underscore gen สี่ หรือจะเป็น Facebook นะคะ facebook dot com slash semgen dot บี ยู ค่ะ
ขอขอบคุณนะครับของที่นำมาอัปเดตนะครับฝั่งของพี่วีมนะครับมาจาก Gift Shop Design ครับส่วนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับมาจากโครงการเซมของน้องๆมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเองครับเอาละครับตอนนี้มาย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับกับกิจกรรมมาม่าแจกล้ำไม่ซ้ำกันเจ็ดวันเจ็ดอย่างจากตระกูล
ค่ะ ค่ะ
Apple เจ็ดสิบวันเจ็ดสิบเครื่องเลยละครับพี่บีมครับ
ค่ะ
อุ้มจำได้คือตนเคยบอกมาว่าเจ็ดวันเขาจะแจกเจ็ดอย่างไม่ซ้ำกันเลย
ครับผม ถูกต้องครับพี่อุ้ม
ใช่
ทวนให้ฟังอีกรอบได้ไหมว่าแต่ละวันเขาแจกอะไร
เริ่มต้นเลยดีกว่านะครับพี่บีมพี่อุ้มครับวันจันทร์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้
ครับ
iPod Touch นะครับ
ค่ะ
วันอังคารครับสำหรับใครที่อยากจะได้เป็น iPad mini ครับ
ใช่วันพุธค่ะ
วันพุธ
ส่งตลอด วันพุธเป็น
คือ
iPhone ห้า
อ๋อ
ถูกต้อง
อยากได้ของจริงแล้ววัน
ตัวจริงนะครับ
ถูก
พฤหัสแจกอะไร
วันพฤหัสนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เป็น iPod Nano ครับ
ค่ะ
ส่วนวันศุกร์นะครับเป็น
มันก็ยังดีนะ
iPad โฟร์ Retina ครับ
เสาร์อาทิตย์มาส่งอีกแล้ว
คือวันเสาร์อะไรวันเสาร์อะไร
เสาร์นี่ใหญ่บึ้มเลยนะเสาร์เป็น
ครับ
MacBook Pro
ถูกต้อง
วันอาทิตย์เป็น MacBook Air นี
ถูกต้องนะฮะ
เฮ้ยแล้วส่งตล่อดไหม
ส่งสามวันย้ำตลอด
อย่าลืมเลยกันนะครับเจ็ดวันเจ็ดอย่างแจกล้ำไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่แปดวัน
ใช่ค่ะ อาทิตย์
แปด
เท่านั้น
ใช่อาทิตย์กว่าเองนะ
วันใช
ใช่ครับผมจับ
หมด่แล้ว
อืม
แจกกันทุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้ามิถุนายนนี้ครับใครที่สนใจแล้วก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาม่าเลเวอร์แฟนเพจ ครับเขาก็จะประกาศรายชื่อกันทุกวันเลยทีเดียวครับส่วนตอนนี้ถึงเวลาของหนุ่มหน้าใสมากความสามารถกับช่วงนี้ครับ
ค่ะ
So Cool School Now ครับ
So Cool School แนวเรายังคงปักหลักกันอยู่ที่โรงเรียนร่วมฤดี International School วันนี้เราจะพามาพบกับ สอง คู่ซี้ทางด้านดนตรีคลาสสิก ไม่รอช้าไปพบพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ
ผมเภาครับ
เรามาจากโรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษาอยู่เกรดสิบค่ะ วันนี้จะมาเล่นดูโอเพลง Zigeunerweisen ของซาราซาเต้ค่ะ
เล่นได้สุดยอดขนาดนี้ทำเอาเราอึ้งกันไปเลยทีเดียว แบบนี้ก็ได้ยกตำแหน่ง So Cool School แนวให้ไปเลยครับ
แหมชอบที่สุดก็ช่วงโซคูลนี่แหละค่ะ
ถ้าชอบแบบนี้นะครับผมก็เลยเอาใจหน่อยละกันนะครับกับช่วงนี้เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
เห็นหนุ่มๆกันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะต้องอยากจะโหวตให้กับหนุ่มๆเราก็เลยให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาร่วมกันโหวตนะครับว่าหนุ่ม
ค่ะ
So Cool School Now คนไหนที่ฮอตที่สุดครับหนุ่มที่ได้รับการโหวตว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตที่สุดนะครับเราก็จะพาคนนั้นเนี่ยไปกินพิซซ่ากันแบบฟรีๆที่ The Pizza Company ครับ
เอาแล้วคนโหวตได้อะไรอ่ะ
คนโหวตนะครับก็มีโอกาสลุ้นไปทาน The Pizza ด้วยกันแหละครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลุ้นเยอะๆ เราก็โหวตทุกคน
ใช่แล้วโหวตทุกวัน
เออ
เออบ่อยเลย
ความถี่สม่ำเสม
นี่คือเพื่อพิซซ่าไม่ใช่เพื่อโซคูล
ไม่น้องเพื่อโซคู
เอางี้ดี
ใช่ไหม
พิซซ่ากินไปเลย
กว่าครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ facebook dot com slash iteenclub นั่นเองครับมาเกริ่นกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้า iSearch มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
โอ้โห ของบีมนี่นะคะไฮเทคสุดๆ ไปเลยค่ะ อาจจะเคยได้ยินผ่านหูไปแล้วกับรถยนต์ที่บินได้แต่ครั้งนี้นะคะมันเป็น
ครับ
prototype ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรถหน้าตาแบบนี้ที่บินได้จริง ๆ ในอนาคตค่ะ
มีจริงเหรอพี่
โอ้ยรถบินได้ คิดว่ารถบินได้แค่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ search ให้ได้ดูกันเนี่ย top soft
อีกแล้ว
เป็นการชาร์จ iPhone ด้วยลมหายใจ
บ้าไปแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าพลังของมนุษย์คนเราเนี่ยมันจะมีพลังงาน something บางสิ่งบางอย่าง โอ๊ยอยากเล่านะว่าแต่ว่าแบบโอ๊ยช่วงหน้าแล้วกันนะคะคุณผู้ชม iSearch ช่วงหน้ากับการชาร์จ iPhone ด้วยลมหายใจค่ะ